สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่ Skinacademy Beauty Talk นะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวแทนของแบบ Gen X ก็คือเป็นตัวแทนของแบบคนไข้อายุประมาณ 30-40 ปี ซึ่งแบบอยากจะทำเริ่มอยากจะทำ
Gen X
Gen X
40-50ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ไม่เออเออ40-50 40 กว่าแล้ว คืออยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แต่ว่าก็มีความกลัวในตามสไตล์
ค่ะ
Gen X ว่าแบบว่าเฮ้ยฉันเหี่ยว ฉันแบบไม่นั่นแล้ว แต่ฉันอยากจะทำนู่นทำนี่ก็มีคำถามจะถามคุณหมอใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ก็ตอนนี้สนใจ Filler เพราะว่าด้วยอายุเนี่ยก็45แล้วอะค่ะ ก็เริ่มมี
อ่าฮะ
ส่วนที่ค่อนข้าง volume ที่หายไปอะไรเงี้ยหน้าตาดูไม่ค่อยสดใสอะค่ะ
ก็เติมสิคะ
อยากเติมค่ะแต่ว่าฟังมาเยอะมันว่า
กลัวอะไรคะ
Filler เนี่ย
โอเค
มันอันตรายก็เลยกลัวก็เลยอยากจะมาถามคุณหมอว่า
อืม
Filler เนี่ย หลังจากที่ทำไปแล้วเนี่ยมันมี complication ด้านไหนบ้างคะที่แบบที่มันเสี่ยงต่ออันตรายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะจริงๆก็มีแต่ว่าที่เจอบ่อยๆเลยนะเออทุกคนอาจจะเคยเห็นจากคลิปว่าคนไข้ไปฉีด Filler แล้วตอนแรกคือดูดีมากเลยแต่ประมาณ 1-2 เดือนเนี่ยอยู่ดีมีหน้าบวมเกิดขึ้นบางคนบวมๆยุบๆบางคนมีหนองอันนี้ก็อยากจะคุยให้ฟังว่าเกิดได้จาก3ประการ
อื ม อื ม อืม ค่ะ
นะคะประการแรกเลยอ่ะก็คือเป็นจากภูมิของคนไข้เองหมายความว่าตอนแรกเนี่ยฉีดไปไม่มีอะไรแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยร่างกายเนี่ยเราเป็นหวัดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ร่างกายอาจจะแบบ detect Filler เราที่ปกติไม่มีอะไรอ่ะเข้าใจว่าแบบเป็นสิ่งแปลกปลอมเพราะว่า
หมายความว่าแบบบางทีนอนน้อยก็เกี่ยวไหมคะหรือว่าพักผ่อนน้อย
เกี่ยวเพราะว่าบางทีเราเป็นหวัดหรือว่าเรานอนน้อยเนี่ยคือร่างกายเราจะเริ่มสร้างภูมิมาเพื่อที่พยายามกำจัดอะไรออกไปเหมือนมีทหารเข้ามาเยอะอย่างเงี้ย
อืม อื มอืม
ก็เลยกลายเป็น detect Filler ที่เราฉีดว่าเฮ้ยเป็นสิ่งแปลกปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีปฏิกิริยาต่อ Filler ก็สังเกตว่าบางคนเนี่ยพอเป็นหวัดปุ๊บ Filler ที่ฉีดอยู่ดีมันบวมขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ
อื มอืมใช่ใช่ใช่เพราะว่าเคยเห็นมีเพื่อนบางคนบอกว่าแล้วหลังจากคนที่ไปเที่ยวดื่มเหล้าอย่างเงี้ยฉีด
หรือว่าช่วงนอนน้อย Filler บวม อืม
Filler ปากไปแล้วแบบปากบวมตื่นมาตอนเช้า
ใช่แต่บางคนก็ไม่เป็นนะ อันนี้เป็นจากภูมิตัวเอง เพราะนั้นต้องระวังเลยว่าช่วงที่เราฉีด
ค่ะ
Filler ไปเนี่ยเราควรจะต้องทำร่างกายให้แบบแข็งแรง
อื
อ่าฮะเพราะว่ามีบางคนน่ะที่แบบฉีดไปแล้วก็มีอาการบวมถ้าแบบภูมิตกได้
ม
อันนี้เป็นสาเหตุแรกคือแบบเป็นภูมิของเราเองนะคะซึ่งไม่ได้เกิดทุกคนก็จะบวมๆยุบๆ
อืม ค่ะ
สาเหตุที่2เลยคือติดเชื้อ อันนี้หมายความว่าเราอาจจะไปฉีดกับไม่รู้สิหมอกระเป๋าหรือว่าอาจจะเป็นแบบไม่ได้สะอาดพอแล้วพอฉีดเข้าไปปุ๊บอะ
อื ม
ตอนที่ฉีดนะมันมีเชื้อโรคเข้าไปตามเข็มด้วยซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราไปฉีดที่คลินิกที่คุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอจริงๆแล้วก็เป็นคลินิกที่ค่อนข้างแบบดูแลเรื่อง
อืม
sterilization อะไรเงี้ยหมอว่าโอืเคแต่ว่าในกรณีนั้นเนี่ยพอเชื้อโรคเข้าไปแล้วว่ามันก็ไปอยู่ใน
อ ม
Filler ค่ะ
อื
และเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในนั้นจนกระทั่งสักประมาณเดือน2เดือนเนี่ยมันก็เริ่มแบ่งตัวใช่ไหมแบ่งตัวแล้วก็มันก็จะอยู่ในก้อน
ม
Filler อะค่ะแล้วมันก็จะเกิดอาการเกิดขึ้น
หมายความว่ามันไม่ได้เกิดทันทีทันใด
มันไม่ได้เกิดทันทีทันใดเพราะมันต้องใช้เวลาแบ่งตัวด้วยเหมือนแบบ
อ๋อ อ๋อทางนี้ก็เข้าใจว่าเหมือนแบบ
multiplication แบ่งตัว
ฉีดปุ๊บติดเชื้ออีกวันมึงอักเสบเลยอาจจะ
อันนั้น
อักเสบเลยหรือว่าอักเสบทีหลังก็ได้
ก็เป็นไปได้แต่ว่าอันนั้นคือส่วนใหญ่อะมันจะต้องเป็นหัตถการที่แบบโอ้โหแบบ
อืม
Invasive มากแต่ Filler เราฉีดไปแค่บางจุดเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่เชื้อโรคเข้าไปมันจะเข้าไปกับเข็มที่ไม่สะอาดหรือว่าไม่สะอาดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าไปหรือว่าเราอาจจะใช้แบบ
อืม อืม
Product ที่มันเชื่อถือไม่ได้ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องระวัง
อืม
เราก็ต้องใช้ Product ที่ดีด้วยพอเข้าไปปุ๊บเขาก็เข้าไปแบ่งตัวแบบสร้างลูกสร้างหลานอย่างเงี้ยอีกสัก2เดือนก็จะเห็นอาการเกิดขึ้นก็คือว่ามันจะเริ่มมีอาการบวมๆแต่ว่ามันจะไม่เหมือนกับบวมจากภูมิของเรานะมันจะบวมและเจ็บ
อืม อ๋อมันจะเหมือนแดงๆมีความอักเสบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มีอาการ อักเสบแล้วก็พอมากขึ้นมากขึ้นก็จะมีหนองเกิดขึ้นซึ่งอันเนี้ยนอกจากที่จะเป็นแบบเกิดจากตัว
อื ม
เทคนิคที่ไม่สะอาดแล้วก็เกิดจากตัว Filler เองได้หมายความว่าไม่ใช่ Filler ที่เป็น hyaluronic acid เป็นอาจจะเป็นซิลิโคนไปฉีดกับหมอกระเป๋าอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่สลายพอมีเชื้อโรคเข้าไปมันก็อยู่ในนั้นอันนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลย
อืม ก็คือว่าจะฉีดก็ต้องดูด้วยว่าคลินิกมีมาตรฐานไหมปลอดภัยไหมความสะอาดสะอ้านของคลินิกเป็นยังไง
เราฉีด product อะไรเข้าไปนะคะถามคุณหมอด้วยว่าเราฉีด
เออ
product อะไรเข้าไป
ค่ะ
ที่สำคัญคือไม่ใช่หมอกระเป๋านะคะเพราะว่าอาจจะไปเจอซิลิโคนได้
อ
ซึ่งอันนั้นืเนี่ยถ้าเป็น
ม
Filler ปกติอะแล้วมีการติดเชื้ออย่างเงี้ยเรายังสามารถสลายได้นะเพราะว่ามันมีตัวสลายค่ะแต่ว่าถ้าเป็นสารที่ไม่สลายเช่นซิลิโคนอย่างเงี้ยต้องไม่ขูดออกเลยนะ <laughs> พร้อมกับเชื้อไปด้วยอย่างเงี้ยหน้าก็จะเป็น scar เลยนะอันเนี้ยก็ต้องระวัง
ค่ะ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งอะคะ
ค่ะปัจจัยสุดท้ายเลยเนี่ยเขาเรียกว่าแพ้ Filler คือแพ้ Filler เนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะแต่น้อยมากหมายความว่าเราแพ้ตัว Filler เลยอาจจะแพ้ตัวสาร HA หรือว่า Hyaluronic Acid เองที่เป็นส่วนประกอบของ Filler หรือว่าแพ้
อืม
cross link นะคะที่เป็นส่วนประกอบต่างๆของ Filler เนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่ได้เกิดทุกคนซึ่งอันนั้นเนี่ยพอฉีดเข้าไปปุ๊บมา
จะรู้เลย
ไม่รู้เพราะว่ามันเวลาเราแพ้อะไรอะเราต้องอาศัยการอย่างเวลาแพ้ครีมเราก็ต้องทาครีมสักพักก่อนถูกไหมคะให้มัน
อื ม
อาศัยการทาสักพักให้ตัวเม็ดเลือดขาวอะไรอย่างเงี้ยภูมิเรารู้จักก่อนก็จะเกิดอาการแพ้ขึ้นมาอันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าพอเราฉีด
อืม
Filler ไปสักพักเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยอยู่ดีหน้าเราเกิดมีอาการบวมๆยุบๆบวมๆยุบๆอืย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะไม่เหมือน2กรณีแรกเนาะคือเราก็ไม่ได้เป็นหวัดอยู่ดีมันบวมขึ้นมาแล้วก็
อ ม
เราก็ไม่ได้มีหนองออกมาด้วยเหมือนไม่เหมือนติดเชื้อไม่ได้บวมไม่ได้ปวดบวมแดงร้อนน่ะแต่มันบวมยุบบวมยุบอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นอาการแพ้ Filler ได้แต่เจอน้อยถ้าเราสงสัยอย่างนั้นนะก็อาจจะต้องไปหาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเช่นที่โรงเรียนแพทย์อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการ test ได้ว่าจริงๆอ่ะเราแพ้ Filler จริงไหมคือแพ้ตัว Filler เลยจริงไหม อันนี้ก็จะได้ระวังไว้
แล้วก็ พอเราถ้าเรารู้ว่าเรามี complication อย่างเงี้ยแล้วคือ Filler เนี่ยสามารถสลายได้ทันทีไหมคะคุณหมอฉีดสลายได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีว่าถ้าเกิดว่าเราเจอทั้ง3อย่างเนี่ยอันแรกคือจากภูมิเราเองหรือว่าที่2จากการติดเชื้อหรือว่า อันที่3เนี่ยเกิดจากที่มันแบบมีการแพ้ Filler เองจะฉีดสลายได้ไหมอันนี้ถ้าเกิดจะฉีดสลายเนี่ยแนะนำว่าให้ปรึกษา ต้องเป็นแบบอาจารย์โรงเรียนแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญค่ะเพราะว่าการฉีดสลาย Filler เนี่ยอาจจะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียได้อันแรกคือเวลาเราสลาย Filler เนี่ยถ้าสมมติเราเป็น category ที่3อ่ะคือเราแพ้ Filler จริงๆเนี่ยการที่เราสลาย
อืม
Filler และ Filler มันกลายเป็นแบบสายเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยมันอาจจะยิ่งกระตุ้นภูมิที่เราแพ้ทำให้มันแบบยิ่งบวมยิ่งเห่อะมากขึ้น
อื ม คือไม่ใช่กรณีไหนก็จะสลายได้
ถูกต้องไม่ใช่กรณีไหนที่จะสลายได้แต่โอเคถ้าเป็นกรณีติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะสลายได้ร่วมกับการให้
อ่า
ยาฆ่าเชื้อไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องดูก่อนว่าการที่หน้าเราบวมๆขึ้นมาเนี่ยมันอยู่ในกรณีไหน
อื
อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนแล้วก็มีการ
ม ค่ะ
test อย่างเหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าสลายไปเลย
อื
นะคะ
ม ได้ค่ะแล้วก็อยากทราบว่า ตอนเนี้ย ฉีด Filler บริเวณไหนที่เป็นจุดเสี่ยงคะคุณหมอจุดเสี่ยงที่แบบอันตราย
จริงๆจุดเสี่ยงก็จะเป็นจุดที่ <coughs> สามารถเอาเป็นว่าเสี่ยงหมายความว่า อาจจะทำให้ตาบอดหรือว่า
อ่าใช่
มีแบบ complication ร้ายแรงนะคะแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชำนาญของแพทย์ด้วยแต่จุดที่ต้องระวังมากที่สุดเลยคือจมูก
อืม
ก็แนะนำว่า Filler ที่จมูกจะฉีดเลยเพราะว่าเหมือนเส้นเลือดเราอะมันมีความซับซ้อนตรงบริเวณจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะใช้หัตถการอื่นเช่นร้อยไหมนะคะหรือว่าอาจจะไปทำจมูกเลยดีกว่า
อืม อืม
ส่วนอื่นๆที่มีความเสี่ยงรองลงมาก็เช่นหน้าผากกับขมับซึ่งอันเนี้ยฉีดได้นะคะไม่ต้องกลัวยังสามารถฉีดได้แต่ขอให้เลือก Product แล้วก็เลือกคุณหมอนะคะที่มีความเชี่ยวชาญจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะปลอดภัย
ได้ค่ะ
นะคะ Gen X สามารถทำได้ค่ะฉีด Filler ได้ไม่ต้องกังวลค่ะ
ได้ค่ะก็คือทำได้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็
อ่าฮะ
บรรยากาศสิ่งแวดล้อมคลินิกที่สะอาดและปลอดภัย
ถูกต้องเลยค่ะอันนี้ก็จะ
ค่ะ
Gen X ก็จะสวยงามอย่างมีคุณภาพนะคะประมาณนี้เลย
ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
คุณหมอก็เริ่มหิวแล้วว่านะคะเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราไปฉีด Filler กันเลยไหม
ได้ค่ะ
โอเค
พร้อมสวยค่ะ
ถ้ายังพร้อมสวยโอเคพร้อมสวยอย่างปลอดภัยนะคะถ้าอย่างไรก็ตามก็ยังไงก็ขอให้ติดตามหน่อยนะคะ
ค่ะ
Skinacademy Beauty Talk ค่ะแล้วไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะหน้าอย่างนี้ต้องกี่ซีซีคะ
กี่ซีซีดีเอ่ยค่ะ เดี๋ยวจะประเมินให้ค่ะเอาไว้ episode หน้าดีไหมคะ
โอเคโอเคค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ